เหรียญห้าสิบสตางค์ราคาพุ่ง ขั้นต่ำเหรียญละ สองพัน บาทอย่างแน่นอนนะครับ ใครไม่เชื่อเดี๋ยวมาลองดูคลิปนี้กันนะครับ มีเหรียญจริงให้ดูด้วยนะครับ ก็ทักทาย เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc แล้วก็ทั้งทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ คลิปนี้ผมมีเหรียญมารีวิวแบ่งปันเป็นข้อมูลนะครับ ใช้คำว่ารีวิวแบ่งปันมากกว่านะครับ ให้ความรู้กัน คลิปนี้เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับไม่ใช่เหรียญแบบธรรมดาแน่นอนนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปกติทั่วไปเนี่ยก็ ประมาณนี้แหละครับเนี่ยไม่เกินไม่เกินหนึ่งบาทนะครับ <laughs> ปีพศธรรมดานะครับ ยกเว้นห้าสิบสตางค์ปีสามสิบที่มีการเล่นหากันหลักหมื่นนะครับห้าสิบสตางค์ปีสามสิบผมก็รับซื้อนะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเหรียญปีสามสิบนะครับ คลิปนี้พูดถึงเหรียญในลักษณะที่เป็นความผิดพลาดนะครับเหรียญปกตินะครับแบบนี้นะครับพระเศียรตรงอ่าขออภัยครับเหรียญปกติ จะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่นะครับถ้าใครเจอเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ คือพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับย้ำนะครับพระเศียรตรงพระเศียรตรงดูยังไงนะครับ นี่ด้านก้อยนะครับตั้งด้านก้อยขึ้นให้ตรงแบบนี้แล้วก็หมุนนะครับหมุนตรงๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงนะครับขั้นต่ำ ห้าร้อยบาทนะครับขั้นต่ำๆห้าร้อยบาทแต่ว่าเอ๊ะ ไหนบอกว่า สองพัน ล่ะนะครับ สองพัน นะครับคือการที่เหรียญบรรจุในตลับเกรดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการเอ่อยังไงอ่ะเพิ่มมูลค่าให้เหรียญนะครับเพิ่มมูลค่าให้เหรียญยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับส่งเกรดอยู่ในตลับเกรดแบบนี้นะครับก็เหรียญแบบเนี้ยการันตีได้เลยนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทมีอะไรบ้างนะครับ ค่าเกรดก็ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับแล้วถ้าเป็นการเกรดเหรียญจากต่างประเทศนะครับราคาก็ ไม่ต่ำกว่า สองพัน อย่างแน่นอนนะครับไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย อย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับ ดูต้องดูด้วยนะครับว่าเหรียญ ความสวยอยู่ระดับไหนนะครับเหมือนยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับ เอ็ม เอส หกสิบสาม นะครับก็ก็ระดับความสวยอยู่ที่ระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่แบบยังไงอ่ะ อันดับหนึ่งในระบบแต่ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่เออก็ยังสวยนะครับ เอ็ม เอส หกสิบสาม นะครับเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเหรียญนี้ เอฟ ซี ส่งมาขายเช่นเดียวกันนะครับเป็นเหรียญที่ มีการพบเจอจริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ เอฟ ซี ผมจำไม่ได้แล้วจังหวัดไหนนะครับส่งเหรียญส่งเป็นเหรียญเปล่าๆมาให้ผมนี่นะครับเหรียญเปล่าๆผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบสามชัดเจนนะครับ อ่านี่นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสามนะครับถ้าใครไม่สังเกตใช้ไปก็เอ่อห้าสิบสตางค์นะครับเดี๋ยวนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า เหรียญห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ไม่ค่อยมีที่ไหนใช้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับเพิ่มทันทีนะครับ จากห้าสิบสตางค์เป็นห้าร้อยบาทนะครับขั้นต่ำนะครับห้าร้อยบาทแต่ว่าถ้าสวยๆแล้วอยู่ในตลับเกรดแบบนี้นะครับ สองพัน บาทได้แน่นอนนะครับก็คือ จาก จากห้าสิบสตางค์อ่ะเปลี่ยนเป็น สองพัน บาทนะครับราคาพุ่งเป็นแบบไม่รู้กี่เท่าตัวนะครับสวยๆยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับ นี่นะครับก็อยากจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเหรียญแบบนี้มีการเล่นหามีการซื้อขายกันจริงๆนะครับช่องที่เขารับซื้อ เขาก็รับซื้อจริงๆนะครับย้ำนะครับช่องที่รับซื้อจริงยังไงเขาก็ซื้อจริงแต่ว่าเหรียญที่ท่านมีจะต้องเป็นเหรียญที่ตรงเงื่อนไข แบบที่ทางช่องรับซื้อนะครับเหมือนยกตัวอย่างง่ายๆผมบอกว่ารับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยพระเศียรตรงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบบธรรมดาแบบนี้ ส่งมาให้ผมดูเอ้าเป็นพระเศียรกลับนี่มันไม่ตรงเงื่อนไขผมก็ไม่ซื้อนะครับผมไม่ได้หลอกคือมันไม่ตรงเงื่อนไขจะซื้อได้ยังไงนะครับอยากรู้ข้อมูลอยากขายต้องศึกษาก่อนนะครับว่าทางเพจและทางช่องรับซื้อเหรียญอะไรนะครับถ้าเกิดว่ามีพระเศียรตรงแบบนี้นะครับขายได้จริงๆนะครับไม่ขายช่องผมไม่ขายเพจผมขายที่ไหนก็ได้นะครับแต่ข้อสำคัญก็คือท่านต้องรู้ข้อมูลว่าเขารับซื้ออะไรนะครับไม่ใช่ว่ามีแบบนี้ จะส่งมาขายมันก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าขายไม่ได้แล้วก็มาบอกว่าซื้อไม่จริงนะครับเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเรามีแบบที่เขารับซื้อหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกเรื่องนึง โดนกันเยอะทำใบรับประกันนะครับร้านใหญ่ๆที่เขาซื้อจริงๆหรือว่าร้านเล็กๆแบบผมเนี่ย ก็ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ มีเหรียญ แบบที่รับซื้อส่งรูปมาดูนะครับส่งรูปมาเสร็จแล้วผมจะแจ้งราคาให้ถ้าเกิดว่าท่านพอใจที่จะขายก็ส่งเหรียญมาขายส่งมาถึงตรวจสอบเรียบร้อยโอเคเหรียญตรงตามที่คุยกันนะครับโอนเงินให้ทันทีนะครับไม่ต้องทำใบรับกัน มิจฉาชีพพวกมิจฉาชีพอ่ะ จะหลอกนะครับเหมือนกับท่านมีเหรียญแบบ ที่ไม่ค่อยมีราคาเหรียญธรรมดา ก็จะทักไปแล้วก็จะเสนอราคาแบบหลักหมื่นหลักแสน พอท่าน เชื่อนะครับว่าขายได้จริงๆหลักแสนมิจฉาชีพก็จะให้ทำใบรับประกันนะครับอยากจะขายผมทำใบรับประกันสิ หนึ่งพัน บาททำเสร็จเดี๋ยวโอนเงินซื้อเหรียญกันเลยนะครับ ใครหลงเชื่อโอนเงินค่าทำใบรับประกันก็โดนหลอกนะครับเหรียญก็ไม่ได้ขายเสียตังเสียตังฟรีอีกด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับมีสอบถามกันมาเยอะเพจผมร้านผมไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับนี่นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูว่าเหรียญเพิ่มมูลค่าแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับอยู่แบบนี้ในตลับแบบนี้จากเหรียญห้าสิบสตางค์เปลี่ยนเป็น เงิน สองพัน บาทได้จริงๆนะครับ